โอเค ไปเข้าเรียนกันดีกว่า ไปเรียน เฮ้ย What the fuck อะไรวะอยู่ก็ลุกขึ้นมาเต้น เอา อุ้ยจารย์ทำอะไรอ่ะ อ๋อ กด B อีนี่มันคาถาลูมอส อ๋อ กด กด R กด R เพื่อสลับคาถาได้ ไหนรู้มาเป็นรูปแบบอะไรโอ้ หรือจะกด สามเหลี่ยมค้างถ้าเป็นจอยก็จะเป็นสามเหลี่ยมค้าง โอเค ครับ ไงต่ออาจารย์ ครับ รู้เรื่องครับอาจารย์ เปลี่ยนคาถาโอเค รู้เรื่องแล้ว ไงต่อ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค คงต้องทำ ทำ mission ต่อสินะ โอเค เดินไป อันนี้เป็นตอนกลางคืน ตอนมืดเหรอ มีค่าพักพักพักเรียนพักค่ำพักค่ำเด้อ ไปกันต่อ โอเค เดี๋ยวเป็นสลับเป็น เอ่อ ต้องวางสีเหลืองก่อน อ๋อฮะ แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินหรือสีฟ้า โอเค ทำไม part นี้มันดูต่อกันติดติดแบบ ไม่เหมือน part ที่แล้ววะ part ที่แล้วดูแม่งไม่ค่อยต่อกันยังไงไม่ค่อยรู้ โอเคอันนี้ Lumos ไอ้ นี่เลยนี่เลย อ่า เอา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  ผมไม่ได้ทำนะ ไม่รู้เรื่อง เออ เดินไปใกล้ โยนลงไปข้างล่างเลยปะอ่า โยนได้ เอามาเอามามา เอาโยนลงไปข้างล่าง โอเค โยนลงไป โยนลงไป แล้วเราก็ตามลงไป ประกอบ ปั๊บ ปั๊บ อย่างนี้อย่างหนึ่ง ปั๊บ เรียบร้อย เปิดไฟ แล้วก็ unlock คาถา Lumos เรียบร้อย แล้วก็แจกตังค์พร้อมกับโกบ็อก What the fuck อะไรวะ อ้าวแจกตังค์กันดิแจกตังค์กันดิ ถ้าใช้ลุงมอสจะเดินช้า โอเคเข้าใจ ไปคาบต่อไป ลูมอสโอเคไปเรียนคาบต่อไป อุ๊ย ศาสตราจารย์สเนปแน่นอนเมื่อกี้เก็บเงินก่อน <laughs> ก็เก็บเงินก่อน มองไม่เห็นครับต้องลูมอส โอ้ เรียนอะไรศาสตร์มืดเหรอ ผสมยา อืมอืมรอนไม่รู้เรื่อง อ่า แดกแล้วก็ โอ้ยาชูกำลัง ส่วนผสมของยาชูกำลังเหรอไม่รู้แมว อ้าวเรียบร้อย ไอ้สเนปโชว์ให้ดู <laughs> มีเคาะไหด้วย คือไงเราก็ต้องมาเรียน ชา ชาอ่าตัด ผสมยาใช่ไหม แต่ก่อนจะผสมยาขอเดินสำรวจก่อน นี่แหละประตูอะไรไม่ได้ อุ้ยเอา เอ่อศาสตราจารย์ครับห้องศาสตราจารย์กำลังจะพัง เพราะผมกำลังจะทำลายให้หมด <laughs> อันนี้มันเรียนผสมยาหรือกูมาหาเงินวะเนี่ย เปิดเปิดให้หมดเปิดอะไรได้เปิดให้หมดเออเปิดให้หมด หมดแล้ว ศาสตราจารย์สเนปครับห้องอาจารย์อ้าวไอ้โพเฮียนี่ดีกว่า ศาสตราจารย์ครับห้องกำลังจะพังครับผมกำลังจะทำลายไปให้หมด เอ๊ะ อู้ ปั้นงู อ่า เขี้ยวงู อ๋อ ใส่ลงไป โอเคเราก็ต้องมาหาส่วนผสมอยู่ดี อ่าแตก ปรุงยาปรุงยา หาส่วนผสมในการปรุงยา ประกอบอะไรวะ มันคืออะไร อ๋อคือแบบยาคือยาสดสูตรผสมยาหลอนเอ้ยหลอน ไปเลยหลอนส่งหนูไปเลยหลอนเพื่อน เอา อ๋อเรียบร้อย หยิบมา แล้วก็ไปใส่ เอา ไม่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 ได้จะใช้หนูจะหยิบเออใส่ แล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ อีกอันอยู่ไหน อีกอันเป็นอะไรอะ เป็นมือเหรอ ต้องหา เอ๊ะเพื่อนอยู่แถวนี้แหละ เป็นรูปมือรูปมือรูปมือ รูปมือรูปมือ อยู่ข้างบนเหรอ ไม่มีนะ เอ๊ะ ดึงได้เอ้า เอ้า ทำไมนี่ดึงไม่ได้ทำไมเออเฮอร์ไมเฮอร์ไมโอนี่ดึงไม่ได้วะ อ้าวนี่ก็ดึงไม่ได้แฮร์รี่ก็ดึงไม่ได้ อุ๊ยอะ เอ้า สงสัยไปกดเสกคาถาอะไรอาจารย์เริ่มแข็งเลย ไหนไหนไหน ขาหมออาจารย์นะ ขาหมอพวกมึงอะขาหมอ ขาหมอยังก็เต้นไปท้าเอ้ามีหัวเป็นอะไรไม่รู้ไปท้าอ้าวจัดการเต้นแล้วมึงอะ เออ เฮ้ยอ๋อตัวเปิดได้ กระดูก นี่เราต้องเอากระดูกคน ถอดมาถอดมาเออถอดมาเอากระดูกมึงมา กูจะไปปรุงยาเพื่อน โอเค เดี๋ยวต่อมาสุดท้าย ใส่ อาจารย์สเนปรู้จัก อ่านี่ไหม ใช้อะไรอุ้ยแดกเอากูแดกเลยเนี่ย อุ้ย โอ้เป็นแฮร์รี่กล้ามโต แล้วก็อ๋อ เรียบร้อยปลดล็อกศาสตร์ปรุงยา แล้วก็โกบ็อกซ์ โอ้แล้วเราก็ต้องไปเรียนต่อใช่ไหมเนี่ย แล้วศาสตร์ปรุงยาเราต้องทำไงวะ ปรุงยาแข็งแรง มาเรียนแล้วครับอาจารย์ อันนี้ก็คืออ่าพืชพืชพืชอ่าพืชศึกษา นี่คือต้นไม้ ที่มีหนามปอแปะปอแปะ และมัน มัน มันมันอ๋อมันจับ มันจับแน่นเลย ตลก โอ้ เอาใช้คาถาที่แตกเลย อ้าวชิบหายแล้ว มันเอา เอารอน เอาไม้คาถาไปแล้วรอนก็โดนจับ แย่แล้ว อ่าเป็นเรื่องแล้วไงล่ะ อาจารย์ทำอะไรเนี่ย เรียบร้อย เอาไอ้เหี้ยมอฟอยเสือกคำ อุ้ยคาถา คาถาอะไรอ่ะ คาถาอะไรวะ มันก็มันก็กูรู้ลูมอสไม่ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่เหมือนยิงแสง ใช้แสงใช้แสงยิงไปใช่ไหม เคลียร์ทางหน่อยเคลียร์ทางหน่อยเข้าไปไม่ได้ครับเข้าไปไม่ได้ครับเคลียร์ทางหน่อยครับ เดี๋ยวคุณเป็นอาจารย์ทำไมคุณไม่ช่วยนักนักเรียน ทำไมคุณต้องให้นักเรียนมาช่วยนักเรียน อ้าวโทษโทษโทษ อ่ะอาจารย์แม่งแช่แข็งกูละ เออ มันต้องใช้ลูมอส กับ ต้นไม้ แล้วต้นไม้ที่กูต้องใช้อยู่ไหนอะไหนอีกอะ เออ ก็อันนี้แหละ กด อ๋อ อ๋อ ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าเราต้อง กดทำลายตรงอะไรพวกนี้ก่อน เพื่อที่ให้มัน เหมือนมันบังอะไรอยู่หรือเปล่าวะทำลายก่อนแล้วกัน ก็ไม่ได้บังนะก็มีแค่เงินที่ตกลงมา โอเคเลือกคาถาไปที่ลูมอส X กด O เปิด X พอใช้ก็ไม่ใช่เลย ใช้ใส่อาจารย์แล้วกูจะไปใช้ใส่อาจารย์ทำไมวะ เอ๊ะ เอ๊ะ ตรงนี้ไม่มีอะไร นี่เปิดแล้ว เปิดไอ้กู จาน <laughs> ถ้าเรากด O แล้วเดินเข้าไปแล้วเรากดกด X ยิง มันก็จะไม่ใช่การยิงแสงแต่มันเป็นการยิง ยิงลูมอสมากกว่าเอ้ยยิง ยิงไอ้นี่มากกว่า ไอ้นี่ทำอะไรได้เนี่ย ผมก็ว่าอยู่เอ้ยมันทำอะไรได้ เออ เออ ก็ว่าอยู่ทำอะไรได้ ตอบ ปั๊บเรียบร้อย แล้วอันนี้มีอะไร กล่องสมบัติ พุ่งชนแม่งไปเลยเรียบร้อย ลูกนี้น่าทำงี้แต่แรกแล้วนะครู เดี๋ยวแฮร์รี่เพื่อนเอ่อเมื่อกี้ที่เรา mark ไม่ใช่ตรงนี้นี่ เออลงมารอน เรียบร้อยแล้วก็ปลดคาถา ลูมอสที่พัฒนามาอีกที คาถาอัปเกรดโอ้แล้วก็ปลด Go Box อันที่อันที่ยี่สิบเอ แก้ว อันนี้เหมือนมาเรียนแล้วมี มามีเรื่องวะเนี่ย มีเรื่องกับสัตว์ประหลาดมาเรื่องมีเรื่องกับอะไรพวกเนี้ย เปลี่ยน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  พอพอจบจบจบเรียนไม่รู้เรื่องเลย โดน วิชาต่อไปขี่ไม้กวาด ว้าวิชาขี่ไม้กวาด อุ๊ยอ่ะ <laughs> ลอยเข้าหน้า เอาพี่ เอาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอา โดนกากอยแดกอีกอ่า ตกลงมาหน้าแหกอีก เอา แล้วก็ของไปอีก เอาเอา ไอ้มาฟอย อุ้ยวิชาขี่ไม้กวาดเริ่มแล้ว โอเค เอ็กคือการลงไม้กวาดเดี๋ยว จะเปลี่ยนตัว โอเค บิน ขึ้นอ๋อโอเคขึ้นในสูงกด X ลงอ่ะ ลงกดอะไรอ่ะ ลงก็กูโดดลงเลยเหรอ แฮร์รี่ โอเคบินขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้นสูงไปเปล่าวะ ไอ้นั่นอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่ ลงกดอะไรอ่ะ อ๋อแค่ กดลดระดับอืมนี่แน่ ไปไปไหนเฮ้ย เฮ้ยเอาการไฟกับบอสเฉยเลย แต่ก่อนจะไฟกับบอส เออโดนต้ม พี่ต่ำๆนะโว้ย แฮร์รี่พูดขึ้นได้แต่ลงไม่เป็นอ๋อลงกับ แอล หนึ่งโอเค อืมโดนไปดิไอ้กากอยลงมาดิเออ อ้าว เอา ไปอยู่กับดอกไม้อีก อยู่กับดอกไม้แล้วไงแต่เลย เออแล้วก็ยิงไง ยิง อืม แค่เนี้ย โถนึกว่าจะมีน้ำยามากกว่านี้แล้วดีไปไหนน่ะ หืม เห็นฟาร์มสามารถ มันหล่อยังวะ เข้ามือเลย <laughs> อืม อ๋อมาถึงกูได้แข่งเลยเนี่ย ลุยโลด แข่งจริงแหละ แล้วกูขี่มาค่อยมาก่อนไม่ค่อยเก่งด้วย ลงยังไงยังไม่รู้เลย หืม เพื่อนคอยเชียร์อยู่ ไอเดียอะไรของเด็ก ท่าเยอะแยะ ท่าเยอะแยะไอ้พวกนี้ <laughs> เขาเล่นบอลกัน เฮ้ยยุงไล่ตบยุง อ้าว อยู่ไม่กวาดกระโดดแจมสเนปกับไอ้นี่สองคน จัดการ เอา จัดการ อันนี้โอเค กว่ากูจะได้เริ่ม quest หลักกูเห็น ลูมอสไม่ใช่ลูมอส วิงการ์เดียมเลวิโอซา กว่าจะได้เริ่ม quest หลักเดินลุยอยู่ในโรงเรียนตั้งนานปลดล็อกนั่นปลดล็อกนี่ วิงการ์เดียมเลวิโอซา เกียรทางนะเผื่อจะมีของตอนแล้วให้เราต่อ เกมเออเลโก้นี่เป็นต้องต้องเป็นอย่างนี้จริงนะครับ อะไรอ่ะ แค่เอา แค่นี้ เรียงลังใหม่ เอาแล้วก็ทิ้งลังเอา โดนหัวใครไปวะน่ะไอ้เหี้ย ทำลายทำลาย อะไรอะ เอากระพือแล้วก็จบ เย้ย the fuck เฮ้ยทำไมทำไมนี่ทำไมขี่ไปกว่าอย่างนั้นล่ะ ถ้าขี่ไปกว่าที่แปลกๆนะ มันขี่ม้าเลย จะไม่ใช่การขี่ไม้กวาดแต่เป็นการขี่ม้าแหละเมื่อกี้ เออ การ เคลียร์ทาง เคลียร์ทุกอย่าง เคลียร์ทุกอย่าง เราจะได้ กระจ่างว่าไม่มีอะไรติดค้าง ต่อให้มันเป็นรางวัลก็ช่างมัน โอเค เนี่ย วิงการเดียมเลวิโอซา ทุกคนท่องคาถาตามผมนะครับ วิงการเดียมเลวิโอซา นั่นแหละครับเก่งมากเด็กๆออกเสียงให้ถูกนะครับ อ่าฮะ ประกอบ ประกอบเลโก้ยะกู เหมือนจะเป็นส่วนนี้ โอเคอันนี้อยู่นี่ หลบดิ เอา ให้หนูของรอนโอเค ทีนี้ก็ต้องเป็นหนูรอนใช่ไหม ปึ๊บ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 เรียบร้อยโอเคหนูรอน ไม่ได้ไม่ได้เรียกมึงน่ารักนะหมายถึงหนูมึงอะ เอาหนูมึงขึ้นไปเพื่อน หนูรอน เอ่อมีไม่ให้ขึ้น เอา เอาไอ้มันลูกลูก เอ้ยเดี๋ยวนั่นมันยุงแฮร์รี่นี่วะ แล้วก็ไอ้ลูก ไอ้นั่นอะอ้าวหล่นอ้าวชิบหายหมด พังชิบหายหมด ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ เฮ้ยเข้าได้เหรอ ไม่ได้โถ่นึกว่าเข้าได้ เอ๊ะตัวก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่นะแต่เข้าไม่ได้ทั้งนั้น โอเคหมด ต่อ เอ่อต่อยังไงอะ หรือมันเป็นอย่างนี้ให้ดูแล้ว เราแค่เอามาเรียงเลย ใช่ไหม ตบดิ อ่าฮะ อ่าฮะเฮ้ยไม่สนิท เกลียดระบบมันตกอันนี้มากเลยต่อแล้วแม่งต่อให้สนิทแม่งทำให้หลุดบั๊กง่ายมากเลย รอบก่อนหน้านี้ก็บั๊กตกไปเลยหายไปเลย เรียบร้อย ขึ้นมาข้างบน แต่ของ เอาลงไป เคลียร์ทางเคลียร์ทางเคลียร์ทาง เคลียร์ออกให้หมด กรอบ ประกอบตู้เวทมนต์เพื่อ เพื่ออะไรเฮลไมนี่ เฮลไมนี่เพื่อน ประกอบไปทำไม ประกอบได้เป็นหนังสือแล้วก็ค้อน ขวานนี่หว่าไม่ใช่ค้อน อ๋อ ประกอบเพื่อเปิดทาง วิงกาเดียมเดบิโอซา โอเคเหมือนเราต้องไปข้างบนอีก แล้วต้องต่ออีกใช่ไหมเนี่ย เวรจริง เกียร์ตัวต่อ อ่าแจ๋ว เพื่อนเพื่อนอ้าว ไม่ใช่เพื่อนนี่หว่าใครก็ไม่รู้อ้าวอ้าวลวงไปแล้ว โดนแดก ให้ทำอะไรอ่ะ เคาะที่ฟันเฟืองทำไม เอ้ยเอาลงไม่ได้ปะโถเอ้ย โอ้กริฟฟินดอร์ แล้ว หรือว่า ใช่ใช่ไหม อ้าว ใช่เอาของได้แต่ลงไม่ได้นะ หรือไปทางนี้ เออ ไปทางนี้วะ แล้วคือตุกต้องต่อยังไงประเด็น หรือ ไม่ไม่จะกดผิด ขึ้นมา เฮ้ยต่อตรงๆดิ อ่าฮะ งี้ป่ะ งี้ป่ะ งี้แหละถ้ามันไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่มีอย่างอื่นแล้ว เออ เอาลงมาทำไมก่อน เออ เอาลงมาเพื่ออะไรแล้วกูก็ต้องลงมาเก็บอยู่ดี เอาเอาเอา ปักขึ้นไปเออ อ่ะเชี่ยล่วง <laughs> โดนปัดล่วงเลย คือใหม่ เออเออ เกียร์ โอเคเอา มาโซนต่อไปนึกว่าจะมีอะไร มาเรียนรู้ต่อ อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย ง่ายบอกแล้ว ออกมา ของต่อ ต่อขึ้นไปข้างบนเหรอเพื่ออะไร เอาเงิน นี่ก็ประกอบซะ แจ๋ว อ้าวแล้วที่เหลือโอ้โหที่เหลือมาเองเลยเว้ย เอาไปแปะแปะแปะมาเองเลย ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป พัง พังไม่ให้หมด คาถาเกมเลโก้ครับพังอะไรได้พังให้หมด เพื่อหาทางไปต่อ นี่อะพังได้ โอเคครับพอเราพังได้แล้วไม่มีทางไปต่อ <laughs> เราก็ต้องไปทางที่มันให้มา พังให้หมดพังให้หมด เพื่อเงิน เราจะได้ไปซื้อตัวละครพังให้หมด พังให้หมดพัง เจย อ้าว เอ้ย เอ้าเข้าไม่ได้อีก จะบอกว่ารอนต้องต้องให้รอนเอาหนูไป รูแค่นี้โดดลงไปก็ได้เนี่ยเอ้าหนูก็ลงไม่ได้ปะนี่ไงได้แล้วแม่งเอ้ย นี่แหละยิงแม่งเลย เอ้ย เอ้ยเอาจุดไฟ จุดไฟใส่สเนป <laughs> ว้าวไฟไหม้ หาย อ้าวโดนผลัก อ้าว ไปเรียบร้อย จับจับยุงจับยุง <laughs> แวนเอียงเลย เอาเข้าไปอยู่ในหัวแต่กัน ได้ยุงแล้ว